กลับสายน้ำในเที่ยวที่ 20 ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทย นั่นก็คือนางสาวเพชรมณีรินทร์ ของพี่น้องชาวดอนตาลนะครับ กับเรือแก้วฟ้ามีไซ ของพี่น้องชาว เมืองไซภูทองสปป.ลาวครับขณะนี้เรือทั้งสองลำกำลังทะยานเข้าสู่จุดปล่อย ครับหลังจากจบ คู่นี้แล้วในเที่ยวที่ 21 นั้น ให้พรพระวิเศษนะครับกับพรพระวิสุทธินาวานั้น ก็ทะยานเข้าเทียบทุนได้นะครับ และก็ในเที่ยว 22 วงชยา จะอยู่ร่องน้ำแดงกับพร หลวงพ่อเพียรใช่ไหมฮะ เที่ยว 22 เนาะ พรหลวงพ่อเพียรครับ เราพูดไปพูดมาเนี่ย เรานี่ชักเพี้ยนแล้ว เดี๋ยวเราจะพูดว่าพรหลวงพ่อเพียรเป็นหลวงพ่อเพียรอย่านะ <laughs> ไอ้ขุนว่าไงลูก
<laughs> เอาละครับเที่ยวนี้ครับมาดูซิว่านางสาวเพชรมณีรินทร์ จะสามารถแก้เกมคว้าชัยเก็บแต้มได้หรือไม่ เพราะว่าคู่ต่อกรก็คือแก้วฟ้ามีไซครับเที่ยวแรกก็เก็บชัยชนะไปได้ เอาใจช่วยครับ
ไม่แน่ไม่นอนซะแล้วขุนเอ้ย
ใช่ครับป๋า
ว่านางสาวเพชรมณีรินนั้นจะอยู่ทางร่องน้ำแดง
นาน
ร่องน้ำที่ก็บอกว่าได้เปรียบซะด้วย
นาน
ก็ต้องเป็นงานหนักนะครับสำหรับแก้วฟ้ามีไซ แม่พี่น้องบุงนาดีครับ โคดเบียร์บางระจันปวดเสียนเวียนก้าวซะแล้วเที่ยวนี้ เล่นเอาท่านผู้ใหญ่บูมังจุระยิ่งไปกันใหญ่เลย เดินมาเมื่อสักครู่บอกว่ามียามมองไหม
ออกมาแล้ว
ออกมาแบบนี้ก็น่าจะรู้ตับรู้ไตรู้ไส้รู้พุงกันดีคู่ครับเพราะว่าเที่ยวแรกก็บอกไปเลยว่าทีมงานแก้วฟ้ามีไซอยู่ล็อกน้ำหนึ่งแล้วเก็บชัยไปได้แต่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวสลับกับไซน้ำไม่แน่แล้วเว้ยไม่แน่แล้วเขาบอกว่าแดงจะได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางเล็กไปถึงปานกลางในเมื่อตอนนี้เสื้อสีส้มๆก็คือทีมงานนางสาวเพชรมณีรินทร์ภายแรกแซงหนีมาแล้วแซงหนีมาแล้วดูจะว่าแก้วฟ้ามีไซแก้วฟ้ามีไซจะแก้เกมยังไงเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ระยะต้นทุ่งต้องลุ้นกันตอนปลายแต่ว่าแก้วฟ้ามีไซภายแรกแซงมาแล้ว
แสงมาแล้วครับถือว่าวันนี้แก้วฟ้ามีชัยก็ถือว่าเป็นเรือระดับครับฟอร์มดีเหลือเกินกำชัยไม่ได้ทั้ง3แมตช์ครับถึงแม้ว่าจะพ่ายประเทศเดียวแต่วันนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีเหลือเกินเจอใครไม่เจอเจอทีมงานนางสาวเพชรดินถือว่าฟอร์มนี้วันนี้ถือว่าเป็นที่ดีเท่าสมควรก็ต้องถือว่าพยายามต่อไปความที่จะกำชัยเอาชนะที เรือของแก้วฟ้านำชัยหรือว่าทีมงานเขียวเหนียวซับให้ได้ครับพี่น้อง
น่าจะแบเบอร์แล้วครับสำหรับทีมงานแก้วฟ้ามีไซเพราะว่าทีมงานคู่ต่อสู้นางสาวเพชรมณีรินเพชรมณีรินเพชรมณีก็ไม่อาจจะต่อก่อนไม่อาจจะต่อก่อนเพราะว่าแม่เสื้อเขียวๆอับเรื่องเหนือนั่นแหละครับพี่น้องจากแก้วนาคีทีมงานแก้วฟ้ามีไซแก้วฟ้ามีไซคว้าชัยไปได้ถ้าเป็นแบบนี้บอกเลยว่าทีมงานนางสาวเพชรมณีรินตกที่นั่งลำบากแล้วครับพี่น้อง
ถ้าตกที่นั่งลำบากไม่เป็นอะไรนางสาวเพชรมณีรินมณีรินกัดฟันสู้กัดฟันสู้กัดฟันสู้แก้วฟ้ามีใสเอาแล้วเรือช่างระวังกดเรือลำนี้เรือลำนี้ไม่ธรรมดาใส่เสื้อสีเขียวใส่เสื้อสีเขียวบอกว่าเฮ้ยไม่เหลียวหลังไม่เหลียวหลังแก้วฟ้ามีใส bye bye แล้วนะจะบอกให้
เอาละครับถ้าพายมาลักษณะนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผหรือว่าพลิกสถานการณ์ในเมื่อแก้วฟ้ามีชัยครับเที่ยวแรกกันน็อกเอาท์หรือว่าเสด็จไปแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้นางสาวเพชรมณีนินก็ไม่อาจหารก็ไม่สามารถต่อกรครับในเมื่อแก้วฟ้ามีชัยครับดึงหนับดึงเหนียวดึงหนับดึงเหนียวมาตั้งแต่ต้นทุนมาดูซิว่าปลายทุนสุดท้ายปลายเป้แก้วฟ้ามีชัยก็เริ่มเกาะกลุ่มคุมเชิงเกาะกลุ่มคุมเชิงเกาะกลุ่มคุมเชิงดูว่าแล้วแก้วฟ้ามีชัยนางสาวเพชรมณีลินก็ปลดเกียร์ว่างเริ่มจะปลดเกียร์ว่างยางแฟบแนบกระต่ายครับในเมื่อแก้วฟ้ามีชัยก็ไล่ตะปบไล่ตะปบหิ้วเข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า คณะญาตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงิน แก้วฟ้ามีไซแก้วฟ้ามีไซจากบ้านบุงนาดีเมืองไซภูทองสปป.ลาวเป็นเรือชนะครับพี่น้อง